สนับสนุนโดยเพียวผง ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่ ว้าว คุณผู้ชมเห็นอ้อยที่อยู่ตรงหน้านี้หรือเปล่าคะ นี่ไม่ได้อยู่ในเมืองยักษ์แต่อย่างใด แต่ที่นี่คือไร่อ้อยจังหวัดราชบุรีนี้ละจ้า อ้อยอะไรมันจะสูงลำใหญ่ขนาดนั้น ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็น อ้าว มัวแต่ตะลึงกับอ้อยเมืองยักษ์อยู่ เอ้ย อ้อยเมืองราชบุรีอยู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปล้วงลึกเคล็ดลับการปลูกและการดูแลอ้อย และข้าวโพดข้าวเหนียวหนึบหนับหนึบหนับ รสชาติหวานหวานอร่อยอร่อยมาฝากกัน ว่าแต่เจ้าของสวนอยู่ที่ไหน และทำอะไรอยู่ เราไปตามหาเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะ อ้าวเจอแล้วค่ะเถ้าแก่ไร่อ้อย คุณลุงชื่ออะไรและอยู่จังหวัดอะไรคะ
ผมชื่อสมจิตโสภาครับ หรือชาญชื่อเล่นชื่อชาญครับ อยู่บ้านเลขที่ 49/1 หมู่ที่ 1 ตำบลกับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ
คุณลุงปลูกพืชอะไรอยู่คะ
ปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกอ้อยครับขอนแก่นครับพันธุ์ขอนแก่นแรกเริ่มเลยไปแบ่งมาจากเถ้าแก่ของโรงงานน้ำตาลมิตรผล แล้วทีหลังเราก็มาขยายเองเอาถือแบ่งเขามางานหนึ่งเขาก็ขายงานละ 5,000 งานหนึ่งมันก็ปลูกได้3 ไร่ 4 ไร่พอเราจะโละแปลงใหม่เราก็เหลือของเราไว้ทีนี้เราก็เหลือกะของเราเหลือไว้ ไม่ต้องไปซื้อเขา
อ้อยอายุเท่าไหร่แล้วคะ
มันปลูกแต่กุมภานี่มัน10 เดือนแล้วมั้ง
อ้อยของคุณลุงเมื่อไหร่จะตัดขายได้คะเนี่ย
ประมาณวันที่3ที่ 4หลังปีใหม่
แล้วข้าวโพดเป็นยังไงบ้างคะ
ข้าวโพดที่ปลูกไปชุดแรกนู้นมันก็ ประมาณสิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือนใหญ่แล้วครับแต่มันยังไม่แก่ต้มยังไม่ได้ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวครับอร่อยครับพันธุ์ข้าวโพดขาวอ่ะ ลูกค้ากินติดใจ ก็ถามอยู่นะเราแก่ยังแก่ยังต้มได้ยัง ลูกค้ามาจาก ศูนย์โตโยต้าบ้านโป่งลูกสาวทำงานอยู่เขา ก็สั่งทีถ้าต้มสุกแล้วเขาก็ แฟน ลูกสาวก็โพสต์บอกเขา เขาก็สั่งทีละ300 400 บาทจะเอาข้าวโพดสัก300 บาท แล้วก็ต้มไปส่งเขาเขาก็ไปกรุงเทพ
ข้าวโพดของคุณลุงน่าทานขนาดนี้ ลูกค้าต่อคิวซื้อกันยาวเหยียดแน่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ติดอกติดใจกันผมก็ใส่ รถสามล้อละพ่วงขายเรื่อยไปพอเต็มเสร็จพอ10 โมงกว่าๆก็ใส่สามล้อขายตามบ้านไปหน่อยวันหนึ่งมันก็ขายได้1,000 กว่าบาทครับ อย่างต่ำก็800 1,000
ข้าวโพดต้นหนึ่งเนี่ยมันเก็บได้กี่ครั้งล่ะคะคุณลุง
ต้นหนึ่งนะมันจะได้ฝักเดียวบางทีมันแก่ไม่พร้อมกัน ไอ้ต้นเล็กต้นใหญ่ เราก็หาเก็บเอาไอ้ที่ต้นใหญ่ที่มันแก่ก่อนเราต้องหาเลือกเก็บต้องเข้าใจเก็บ ถ้าไปเก็บรูดมาหมดเลยมันอ่อนมั่งแก่มั่งมันต้มไม่อร่อย คัดเลือกเอาพอเก็บ ครั้งนี้หมดไปแล้วก็วนกลับมาทางนี้ ชุดหนึ่งมันจะเก็บได้4 วัน 5 วันอ่ะ มันก็ได้ 4-5 พันบาทอ่ะ ชุดหนึ่งนะ ปลูกทีละครึ่งถุง ครึ่งโล5 ขีดอ่ะ พอหมดแปลงนี้เราก็มาเก็บแปลงนี้ ถ้าปลูกเยอะกว่านั้นเอาไม่ทัน ต้มไม่ทัน
เรียกได้ว่าเป็นการปลูกข้าวโพดที่ชาญฉลาดสมชื่อคุณลุงชาญเลยทีเดียวค่ะ มีการสลับแปลงกันปลูกเป็นระยะระยะ แบบนี้ก็มีข้าวโพดให้เก็บขายได้ตลอดปี มีรายได้เข้ามาไม่ขาดมือเลยนะคะคุณลุง แต่ละแปลงคุณลุงแบ่งเป็นเนื้อที่เท่าไหร่บ้างคะ
งานกว่าๆแล้วก็พอหมดพอปลูกอันนี้เสร็จพอห่างกันสัก7 วันหรือ10 วันก็ปลูกใหม่ต่อกันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไป
คุณลุงมีวิธีการปลูกข้าวโพดยังไงบ้างคะ
จ้างคนปลูกครับเขามีไม้เสียบ ใส่เม็ดเดียวเม็ดเดียวมันมีไม้สำหรับเสียบปลูกข้าวโพดครับมันมีเหล็ก
ข้าวโพดของคุณลุงปลูกไปแล้วกี่วันถึงสามารถเก็บได้คะ
70 วันถ้าอากาศดีๆก็72ถ้าหนาวก็75
หลังจากที่ปลูกไปแล้วคุณลุงมีวิธีการบำรุงข้าวโพดยังไงบ้างคะ
ใส่ปุ๋ยรอบเดียว พอมันฉีดไป2 รอบแล้วมันก็งามแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปรอบนึงตอนได้ประมาณสัก20 วัน พอมันขึ้นมาได้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ฉีดเพียวเลยรอบแรกฉีดไปได้ประมาณสัก10 วัน แล้วก็ฉีดอีกทีหนึ่งใส่ปุ๋ยไปแล้วทีนี้แล้วก็ฉีดเพียวไปอีกรอบ2 รอบ3 รอบ ฉีดทั้งหมดแล้ว4 รอบอ่ะพอใกล้ๆจะออกฝักแล้วก็ฉีดรอบนึง พอออกฝักแล้วเราก็ฉีดอีกรอบ
อ่าฮะแล้วที่บอกว่าใช้เพียวเนี่ยคุณลุงใช้เพียวตัวไหนอยู่ล่ะคะ และพอใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
เพียวผงครับมันจะเขียวงามไปของมันเรื่อยๆแล้วพวกเพลี้ยพวกหนอนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีมารบกวน ฝักมันจะเต็มแน่นเพราะ พอรอบหลังที่มันใกล้จะออกฝักนี้ผมใช้เพียวเวิร์กผสมไปด้วยไง ใช้เพียวผงแล้วก็เพียวเวิร์กมันจะพาให้ออกฝักดีฝัก ใหญ่แล้วก็นิ่มนี่ กินนิ่มกินอร่อยหวาน มันก็ย่นลงมาอีก ประมาณสัก3 วัน 4 วันนะ มันจะเร็วขึ้นมาอีกหน่อยเขาถามว่ามึงใช้ปุ๋ยอะไรใช้อะไรฉีด ผมก็บอกเขาอย่างเงี้ยทีนี้เขาไม่ค่อยเชื่อ ทีนี้ก็แล้วแต่เขานะ เพราะว่า เราบอกเดี๋ยวหาว่าเราโม้ไปอีก
แม่ต้องบอกเลยว่าเพียวผงใช้ดีจริง ไม่ได้โม้จริงไหมคะคุณลุง มาถึงอ้อยบ้างดีกว่า คุณลุงมีวิธีการปลูกอ้อยยังไงบ้างคะ
ก็จ้างรถไถเขาไถ เสร็จแล้วก็แปรเสร็จแล้วก็จ้างรถปลูกครับรถปลูกสำหรับ ปลูกแล้วก็นั่นหยอดไปเลย
ว้าว เดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการที่ทันสมัยมากๆเลยนะคะเนี่ย และวิธีการปลูกอ้อยด้วยรถปลูกเนี่ย เขาต้องตัดเป็นท่อนๆหรือเปล่าคะ
เฮ้ยไม่ต้องตัดเป็นมัดไปเลย ขึ้นรถปลูกเขาจะหยอดเขาไปตับของเขาเองในรถปลูกแล้วไร่ละ 2,000 ถ้าแปลงเล็กๆน้อยๆบางทีรถมันไม่ทันเราต้องใช้คน ที่รถ มันไปหาแต่แปลงใหญ่ๆมันจะเอาได้เยอะเลย ถ้าแปลงเล็กๆน้อยๆมันว่าเสียเวลามันก็เลย ว่าเราไม่ทันแล้วก็ ชักกล้องเอาจ้างคนปลูกเอา ก็ราคาเดียวกันนั่นแหละ
พอปลูกไปแล้วคุณลุงบำรุงยังไงต่อคะ และใช้ต้นทุนไปเยอะไหมคะ
2 เดือนนะเนี่ยเดือนกว่า2 เดือนพอมันขึ้นมาขนาดครึ่งศอกนี้เราก็ฉีดเพียวไปหนแล้วพอนั่นแล้วก็ฝังปุ๋ยก็ผสมเอาถัง200 ลิตรนึงแล้วก็ใช้เพียว2 ซอง ละลายไปเลย4 ไร่ครับมันก็ไร่หนึ่งก็ประมาณสักเกือบ 4,000 ทั้งหมด ค่าไถค่าปลูกค่าฉีดยาประมาณ 4,000 เพราะว่าอ้อยมันก็กินแต่ของเจริญงอกงามไปเฉย
ต้นทุนทั้งหมดไร่ละ 4,000 และกำไรที่ได้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ทั้งหมด4 ไร่นี่มันก็ได้ประมาณ80 ตันมันก็ตันละพันก็ได้ 80,000 ครับ ก็เหลือประมาณ 60,000 หรือ 50,000 กว่าถึง 60,000 นี่แหละ ใน4 ไร่ที่อ้อยมันดีๆเนี่ยนะถ้าอ้อยมันยาวๆดีๆเนี่ย นี่กะว่าไร่ละ20 ตันนั้นได้นะ
โอ้โห ขายได้ไร่ละ 20 ตัน ตันละ 1,000 ก็เป็นเงิน 20,000 บาท หักต้นทุนไป 4,000 ก็จะเหลือกำไรไร่ละ 16,000 บาท แม่คำนวณดูแล้ว ทั้งหมด 4 ไร่เนี่ย ก็ได้กำไร 64,000 บาทเลยนะคะคุณลุง แล้วเรื่องเปอร์เซ็นต์ความหวานเนี่ยเขาคิดยังไงล่ะคะ
ความหวานนี่ถ้า 10 TS เขาจะได้1,000ถ้า 11 TS จะได้เพิ่มอีก30 บาทต่อตัน ถ้า 12 ก็เพิ่มอีก30 บาทเป็น60 กว่าบาทเป็น1,060ถ้า 12นะ แล้วจาก TS ถ้า TS 1ก็30 กว่าบาท มันก็บวกเพิ่มไปอีกตันละ เกือบ100นะครับ จาก1,000ก็เป็น1,100 กว่า
ฟังดูแล้วการปลูกอ้อยก็เรียกได้ว่าเป็นรายได้งามของชาวไร่อ้อยเลยทีเดียว แล้วปัญหาของการปลูกอ้อยเนี่ยมันมีบ้างหรือเปล่าล่ะคะคุณลุง
มันไม่ค่อยมีครับมีแต่ปัญหากับหญ้าเนี่ยต้องเอาหญ้าให้อยู่ฉีดยาคุมครับฉีดยาคุมรอบแรกฉีดยาคุม
ขึ้นชื่อว่าศัตรูพืชหนึ่งในนั้นก็คงจะต้องมีหญ้าวัชพืชอยู่ด้วยแน่นอนละค่ะ เพราะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเชื้อราไหนจะมีแมลงมากวนใจอีก แต่ถ้าเราคุมหญ้าอยู่แล้วก็กำไรงามๆอยู่ในกำมือแน่นอนละค่ะ แล้วคุณลุงคิดว่าปีนี้อ้อยของเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
ดูว่ามันใช้ได้นะปีนี้ทุกปีมันไม่ใหญ่ขนาดนี้
อ้าวแล้วทำไมปีนี้อ้อยของคุณลุงมันใหญ่กว่าปีก่อนๆล่ะคะ
ก็ผมก็ฉีดเพียวไปนี่แหละท่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยไป รอบหนึ่งแล้วก็ฉีดเพียวไป3 รอบว่าจะฉีดรอบ4มันเข้าไม่ได้ ดูดีก็มาดูที่ไร่ผมเนี่ยไร่ราชาเนี่ยนะไร่อ้อย ยาว มันสูงยาวประมาณสัก3 เมตรแล้วว่าได้3 เมตรกว่าๆป้องมันก็ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ถึงกับยาวแต่ป้องสั้นๆเนี่ยมันตันดีหนักดี ถ้าป้องยาวๆมันจะเป็นโพงๆหน่อยๆพวกนี้ป้องพวกนี้มันจะไปสั้นๆแล้วมันตันดีหนักดี น้ำหนักมันจะดีครับแต่ทำอ้อยมามันยาวยังไม่เจอขนาดนี้เลยเพิ่งเจอนี่แหละ
ฉีดแค่3 รอบยังได้ลำใหญ่ต้นสูงขนาดนี้ แค่นี้โรงงานก็ร้องว้าวแล้วล่ะค่ะคุณลุง คุณลุงประทับใจอ้อยด้วยการบำรุงเพียวยังไงบ้างคะ
ประทับใจที่ว่ามันงามดีแล้วก็ลดต้นทุนทางปุ๋ยทางอะไรเนี่ย ใช้เพียวฉีดเอามันก็จะประหยัดไปเยอะ
คุณลุงอยากฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านบ้างไหมคะ
ถ้า ใครอยากได้อ้อยงามๆดีๆ ก็ลองใช้เพียวดูครับ ถ้าไม่ลองไม่รู้ ต้องลองดูต้องค่อยๆดูไปว่าฉีดแล้วประมาณ7 วันถึง10 วันมันจะค่อยเขียวขึ้นมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะเห็นผลระยะยาวครับถ้าผลิตภัณฑ์อย่างอื่นมันฉีดวบแวบวบแวบเดี๋ยวมันก็จะหายไปนี่มันจะเขียวของมันไปเรื่อยๆเพียว
เรียกได้ว่าเป็นความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการดูแลอ้อยและข้าวโพดเลยนะคะ วันนี้เกษตรแฮปปี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงชาญหรือว่าคุณลุงสมจิตมากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับชาวเกษตรกรได้ดูกัน ขอให้ผลผลิตดีๆ กำไรงามๆตลอดไปเลยนะคะ
ถ้าอยากจะให้อ้อยงาม อ้อยยาวอ้อยใหญ่ก็ต้องใช้เพียว
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ฝีมือการปลูกอ้อยกับข้าวโพดของคุณลุงไม่ธรรมดา ชาญฉลาดสมชื่อคุณลุงชาญเลยทีเดียว มีรายได้รายปี ปีละ 6-7 หมื่น ส่วนรายได้รายวันก็เบาๆ วันละพันเท่านั้นเอง ฮะ วันละพัน ไม่ต้องตกใจไปค่ะคุณผู้ชม ข้าวโพดเนี่ยก็หวาน หอม อร่อย ลูกค้าติดใจต่อคิวซื้อกันยาวเหยียด ขายดิบขายดีแบบนี้ อ้อยของคุณลุงเขาทั้งลำใหญ่ ต้นสูง ที่สำคัญ ตั้งแต่ทำอ้อยมา 20 ปี ไม่เคยได้ดีขนาดนี้มาก่อนว่าซ่าน เกษตรแฮปปี้ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เกษตรแฮปปี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ เกษตรแฮปปี้